สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Oppa CC วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม
วันนี้น้องซีจะมา
คาปิบาร่ากัน
แกะกล่องสุ่มคาปิบาร่า สุดท้ายน้องซีบอกมีอะไรนะ
มีตัวซีเคร็ดด้วย ที่ไม่บอกว่าคือตัวอะไร
น้องซีว่าน้องซีจะได้ตัวซีเคร็ดไหม เห็นไหม
อุ้ย
ไหน
สีชมพูชม
ไหน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องซีกับป๊าป๊าจะเดินไปไหนกันนะ รีบเดินใหญ่เลย อ๋อ ที่แท้มาหยุดที่นี่นี่เอง อาร์ตทอยกล่องสุ่ม
น้องซีเอาจุ่มอันไหน
อันนี้ไงคาปิบาร่า
น้องซีกำลังเลือกอยู่นะว่าจะจุ่มอันไหน แต่ที่แน่ๆในใจเขาอยากจุ่มคาปิบาร่าล่ะ
มองไปนะ มีชินจัง
ป๊าป๊าก็กำลังช่วยน้องซีดูอยู่ว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้าง ดูสิชี้ใหญ่เลย
นี่ก็ใช่
ไหน อ่ะไหนครับ เอากล่องไหน
กล่องนี้แล้วมีอันไหนอีกกล่องหนึ่ง
ถือไว้ ถือไว้ น้องซีถือไว้ อ่ะ แล้วอีกอันนึง อีกอันนึงเอาอันไหน นี่ไง อันนั้นน่ารัก
ไอเกมที่ซีเล่นเลย
อันเนี้ยน่ารัก เนี่ย
ใช่
อันนี้มันก็จะมีแบบนี้
มันจะแหววไหมล่ะ
เนี่ย
เอาเนี้ย
เอาแบบนี้
เอาไหม อ่ะ หนูเลือกเอาอันไหน อันไหนครับ <laughs>
โอ้โหโอ้โห
อันนี้
โอเค
เสียงไทยแบบนี้ด้วย
โอเค ได้2อันนะ โอเคครับ
หม่าม้าเห็นน้องซีชอบใจก็เลยให้อีกหนึ่งจุ่มจ้า
อ่ะ น้องซีจุ่ม มีนับเลขไหม
ไม่นับ
<laughs>
น้องซีน่าจะต้องการสมาธิในการจุ่มหม่าม้าไม่กลัวแล้ว
โอเค ไป ได้มาแล้ว3จุ่ม อ่ะ ให้น้องซี โอเคไหมครับ โอเคไหม
โอเค
ก่อนจะแกะกล่องจุ่มน้องซีก็ไปทานขนมหวาน เป็นขนมปังทาเนยชุ่มๆ เอาไปปิ้งบนเตาร้อนๆหอมๆ ท็อปด้วยไอศครีมข้างบน ไปดูน้องซีเลือกกัน
ซีเอาไหน น้องซีเอาไหนครับ เอาเป็นอะไรครับ ช็อกโกแลต โอเค ได้มากี่กล่องครับวันนี้
ได้มา 3กล่อง
ไหนขอดูข้างๆหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้จะมีแบบไหน มีแบบนี้ อ่ะ อันนี้มีอันไหนแบบนี้ อันนี้มีแบบนี้ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะป๊าป๊า 1,000 เท่าไหร่
ไม่รู้
ประมาณ 1,000 กว่าบาท หม่าม้าจำไม่ได้แล้ว
มาแกะกันเลย
น้องซีจะแกะให้ไหม น้องซีจะแกะกล่องไหนก่อนครับ
แกะกล่องนี้ก่อน
แกะกล่องนี้ก่อน อ่ะ งั้นเอาอันนี้ออก โอเค อ่ะ
อย่างแรกแกะ แล้ว
ที่หม่าม้าเงียบไปก็ไม่ใช่อะไร เราลุ้นไปกับน้องซีด้วย เพื่อนๆมาลุ้นไปกับน้องซีนะ
ได้ไหม
ได้
อันนี้จะเป็นแบบไหนนะ อุ้ย <laughs>
มาว่าเดี๋ยวมาม่าเข้าไปช่วยน้องซีแกะดีกว่า
ไหนอันนี้ การ์ด จะลุ้นไหมจะลุ้นหรือจะดูเลยอันนี้จะเห็นเลยว่าน้องซีจะได้ตัวไหน ลุ้นดีกว่าเอามาแอบดู ให้ดู น้องซีได้ตัวนี้ โอเคน้องซีแกะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ยอ้อ
มา
โอ้ หอมด้วย หอมมาอย่างดี
ใช่หอม
เย็นด้วย
เย็นไหม ดึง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  อุ้ยได้เต่าขี่เต่าขี่เต่าที่น้องซีชอบอ่ะน้องซีโชว์ขี่เต่า
ตัวแรกน้องซีก็ถูกใจไปเลยได้ทั้งคาปิบาร่าแล้วก็เต่าที่น้องซีชอบเลย
นี่น้องซีดูการ์ด ไป
กล่อง
ต่อไปกล่องต่อไปเอากล่องไหนโอเค
เคาะกล่องด้วยเคาะกล่อง
มาใกล้ๆดิตอนเคาะกล่อง เออ มาช่วยไหม
น้องซีบอกหม่าม้าไม่ต้องช่วยครับน้องซีทำเองได้ ไม่ใช่น้องซีลุ้นคนเดียวนะทั้งป๊าป๊าแม่ม้าแล้วก็ลุ้นไปด้วยเลย
อันนี้จะดูการ์ดไหม
เหมือนเดิม หยิบยากนะอันนี้
เดี๋ยวไปดูน้องซีแกะใกล้ๆดีกว่า
ซีแกะเลย
มีการ์ดด้วย
มีการ์ดยัง น้องซีจะเปิดการ์ดไหมอะโชว์ ตัวนี้ โอเค อ่ะมาดูต่อ
กล่องนี้น่ารักมากมาม่าชอบมากๆเลยอะ
อุ้ย
ไหนได้อะไรครับ ไหน โอ้ยได้แพ็คคู่ ได้แพ็คคู่ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองได้ตัวลูกกับตัวแม่ ตัวแม่มันใส่หมวกอะไรลูก
หมวก
เขาเรียกมงกุฎ
มงกุฎป๊าป๊าบอกมงกุฎ โอเคที่ได้เจ๊ปังแล้วอ่ะ น้องซีจะลองชิม
ลองชิมก่อนที่จะแกะ
น้องซีลองชิมก่อนโอเค
เป็นครั้งแรกของน้องซีในการกินเจปังนะไปดูซิว่าจะชอบไหม
เป็นไงครับ อร่อยไหม ขนมปังมันก็อร่อยนะ
ผมฟังดูฟังกรอบ
ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ดูคาปิบาร่าที่น้องซีจุ่มมาได้ 2ตัวแล้วก็แกะไปแล้วก่อนนะ
มันเร็วนะคิวอ่ะ
พอน้องซีหิวมากๆเลย ขอเติมพลังด้วยขนมแป๊บหนึ่ง ดูจากสีหน้าและท่าทางแล้วคงจะฟินน่าดู
อร่อย
แกะยัง แกะต่อยัง
มาแกะกันต่อ
กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายน้องซีบอกมีอะไรนะ
มีตัวซีเคร็ดด้วย ที่ไม่บอกว่าคือตัวอะไร
น้องซีว่าน้องซีจะได้ตัวซีเคร็ดไหม
ไม่รู้
<laughs> ลองดูลองแกะเลย
แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าน้องซีจะได้ตัวซีเคร็ดกันไหม
กล่องนี้เป็นกล่องที่แกะง่ายที่สุด
ลุ้นไปกับน้องซีใช่ไหม
วันนี้มาแกะที่ห้างหม่ามาก็เลยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการแกะมา ก็เลยให้น้องซีแมนนวลแบบนี้ไปเลย น้องซีแอบส่องใหญ่เลยดูซิว่าจะได้ตัวซีเคร็ดไหม
ได้การ์ดมาหรือยัง อุ๊ย อุ๊ย น่ารัก น่ารัก แต่น้องซียังไม่รู้ น้องซียังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน แดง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  เห็นไหม
อุ้ย
ไหน
สีชมพูชมพู
ไหน น้องซีว่าอันไหน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเอาออกมา น้องซีว่าเป็นตัวไหน ให้น้องซีทาย น้องซีว่าเป็นตัวไหน ไหน ไหน เป็นตัวถือปลาเหรอ โอเค ไหนดูสิใช่ไหม
แต่มี
แกะออกมา อุ๊ย ใส่หูฟังด้วย ถือปลาด้วย ไหน น่ารักป่ะ น่ารัก อันไหน เอา ไหนน้องซีได้ตัวไหนบ้าง ถือสิ ถือสิ อ่ะ
ตัวนี้
ไหนน้องซีถือขึ้นมาสิลูก ทั้ง3ตัว ถือไหวไหม ไหน
ไปดูน้องๆใกล้ๆกันดูสิน่ารักตะมุตะมิทั้ง3ตัวเลย เอ้ยไม่ใช่มีตัวน้อยด้วยเป็น4ตัว
มันจะเป็นสองขีด
ส่วนตัวแล้วมาว่าตัวแรกเหมือนหมูเลยอะวันนี้แพ็คคู่น่ารักมาก ตัวกลางคีเตาคีไม่ใช่คีเตา มาพูดผิดขอโทษทีนะ ระหว่างนี้น้องซีก็หม่ำไอติมที่เหลือต่อไปให้หมดจ้า กินจะหมดก้อนแล้วมันอิ่มอยู่นะลูก
บางเป็นชิ้นที่กินยากที่สุด
กินได้ไหม
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องซีด้วยนะ แล้วเจอกับน้องซีใหม่คลิปหน้า